ครับพี่อยู่ไหนพี่รบกวนหน่อยครับคุยได้ไหมพี่ เมื่อวานนี้โอเคแล้วครับพี่ขอบคุณมากไอเรียบร้อยแล้วทีนี้ ผมถามเลยพี่พอดีตอนที่ แต่เร็วจำได้พี่เคยซ่อมไอ้ Linde ไปใช่ไหม พี่ไอ้ปั๊ม ไฮดรอลิกอะมันรั่วมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของ Linde ปั๊มตัวนี้ถ้าถอดมันจะต้องยกเครื่องใช่ไหมถึงจะถอดปั๊มได้ ปั๊มไฮดรอลิกพี่
H18D
เครื่องรถ Linde ดูนะพี่มันจะมีตัวหนึ่งติดอยู่ซ้ายมือพี่ อยู่ใต้ มันจะมีไฟวิน ไอ้หน้าไฟวินอ่ะพี่มันจะมีชุด ปั๊มไฮดรอลิกเป็น ปั๊มไฮดรอลิกเลย ฮัลโหลครับ มันอยู่ใต้ ของเครื่องพี่มันอยู่เครื่องอยู่หน้าไฟวินอ่ะพี่ Linde ใช่ใช่ Linde พี่ Linde อะไรนะพี่ อ่า ใช่ใช่ใช่ดีเซล มันอยู่ฝั่งซ้ายของคนขับอะพี่มันจะอยู่ตรงใต้กับ ท่อกรองอากาศ ตัวนี้มันจะ มีปั๊มไฮดรอลิกติดชิดกับฝั่งซ้ายแล้วก็ ไปต่อกับชุด โซลีนอยด์ไฟฟ้า แล้วก็เข้าไปก็จะเป็นหน้าไฟวินส่วนตัวเครื่องก็อยู่ฝั่งขวาอยู่ใต้กับ ชุด control valve เครื่องมันจะหันขวางนะพี่ไม่ได้หันตรงนะ เครื่องหันขวางนะใช่ผมว่ามันไม่คุ้นไม่เหมือนกับที่โรงงานกระสอบนะ โรงงานอะไรนะ แนวขวางนะพี่ตัวนี้เครื่องอยู่แนวขวาง ครับมันจะขวางกับตัวรถเลย เครื่องสี่สูบวางเอียงๆอ่ะติดเอียงออกไปเยื้องๆหลังหน่อย ครับ ไม่ เรื่องที่สำคัญคือว่ามันมีน็อตหกเหลี่ยมสองตัวยึดบนท้ายใช่ไหม ตัวล่างมันไม่มีมุมที่จะหมุนเลยพี่ตัวล่างก็คือมันจะมีท่อดูดอยู่ตัวหนึ่ง